กับเราหรือเปล่า
แต่คนนี้ แหม ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้ คนดีจ้ะ
ขวัญอ่อนขอโทษทีมีเรื่องอะไรก็พูดมา
คือ มานี่หน่อยสิจ๊ะ คือว่า <laughs> อย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ขอตังค์สัก500จ้ะ
เฮ้ย ขอ500โอ้นี่ขนาดเราสองคนนี่ยังไม่รู้จักกันเลยนะเที่ยวไปขอยืมชาวบ้านเขาแบบนี้บ้างหรือเปล่า
มีหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยตอนนี้ยังไม่มีหรอกนะยังไม่มี
ยังไม่มี
เดี๋ยวเอาไว้ให้ฉันเดินทางกลับบ้านกลับเมืองก่อนแล้วกันถือซะว่าเป็นค่าเป็ดแล้วกันนะ
ไม่มีฉันก็ไม่เอาจ้ะ แล้วแกพอจะมีไอ้นั่นมั่งไหมล่ะ
ไอ้นั่นอะไรล่ะมันมีตั้งหลายอย่างจะไปรู้ไหม
ก็ไอ้นั่นนะ
อะไรแล้วพูดมาสิ
ก็ไข่อ่ะ
เฮ้ย
มีเปล่า
อ๋อ ไข่เหรอ มีสิมีมาเหมือนกัน
มีด้วยโอ้โหดีจังเลย
แต่ว่ามีมาน้อยอ่ะ เธอต้องการสักเท่าไหร่เรา
อ๋อฉันอยากได้ไม่มากหรอกจ้ะอยากได้สัก500จ้ะ
โอ้โห500โอ้นี่ฉันนึกไม่ออกเลยนะ ถ้าหากว่ามนุษย์เราเนี่ย มีไข่มาอยู่500ฟองใช่ไหม มันคงจะเดินลำบากตายเลยนะ
ตายแล้วเนี่ยพวกคุณพูดจาให้มันดีๆมันจะเดินลำบากยังไงฮะ
ไม่ลำบากได้ไงเธอลองคิดดูนะจินตนาการดูเลยถ้าหากว่าคนเราเนี่ยมีไข่อยู่500ฟองใช่ไหม ใส่ตะกร้าหรือว่าใส่กระบุงมาเนี่ย มันก็ต้องเดินหนักเดินลำบากจริงไหม
อ๋อ ใช่ใช่จ้ะลืมนึกไป
ใช่ เพราะแต่เอางี้กันนี้ ตอนนี้น่ะ ฉันยังไม่มีหรอกนะ
ยังไม่มี
เอาละกันฉันสัญญาเอาไว้ให้กลับบ้านกลับเมืองเดี๋ยวจะให้คนที่บ้านเนี่ยจัดหามาให้เธอ
จริงๆเหรอจ๊ะโอ้โหใจดีจังเลย
จริงสิ ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันขอบใจมากเลย
เดี๋ยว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  เธออยากจะได้ไข่เป็ดใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะรวบรวมไปให้เธออยากจะให้ฉันน่ะไปให้เธอวันไหนเล่า
อยากได้วันนี้เลยจ้ะ
วันนี้เรียกเอาวันนี้เลยเหรอ
ใช่
ทำไมเราวันอื่นไม่ได้ได้ไง
ก็ที่มาเลี้ยงเป็ดเนี่ยลุงเขาสั่งมาถ้าเย็นนี้ไม่ได้ไข่เป็ดกลับไป500ฟองวาสนาเนี่ยโดนตีตายแน่ๆเลยจ้ะ
อะไรนะ นี่ ลุงเธอจะบ้าหรือไง ลูกเป็ดตัวมันยังเล็กแค่นี้อยู่เลยมันคงจะไข่ให้เธอได้มั้ง
ก็เขาสั่งมาจะทำยังไงได้ล่ะ
ว่าชื่อวาสนาใช่ไหม
จ้ะวาสนา
วาสนาน่ะถูกหลอกใช้แล้วรู้หรือเปล่า แล้วกัน ต้องขอโทษด้วย ที่ยืนคุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักเสียมารยาทมากเลย ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าเอง จะขอแนะนำตัวให้รู้จักเลยนะ ข้าพเจ้านะ ให้นามว่ากฤษดา เป็นเจ้าของแผ่นดินที่วาสนายืนอยู่นี่นะจ๊ะ
องค์พระกฤษดา หม่อมฉันถวายบังคม